คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ
ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนหลาไพ่ Channel เราพี่น้องมื้อนี้กสินำพาพ่อพี่น้องนะครับมาเมืองสมุนไพรแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับไม้ประดับหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือต้นพุทธรักษานะครับพี่น้องพุทธรักษาก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีหลากสีสันนะครับมีสีขาวสีแดงสีส้มสีเหลืองเนาะพี่น้องนะครับหรืออาจจะมีสีแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละพื้นดินนะครับบ่คือกันเนาะพี่น้องนะครับครับเพิ่นก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับ และยังเป็นสมุนไพรดีๆคือกันนะครับพี่น้องครับต้นพุทธรักษานะครับเป็นพันธุ์ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับหรือแอฟริกานะครับแล้วก็อเมริกานะครับ แล้วก็ภายหลังนะครับได้กระจายนะครับพันธุ์ออกไปยังเอเชียเขตร้อนต่างๆนะครับโดยจัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับเนื้ออ่อนนะครับมีอายุหลายปีนะครับ ร่วมกันเป็นกอนะครับแล้วก็ต้นเดียวนะครับแล้วก็บ่แตกกิ่งก้านสาขานะครับจะมีข้อนะครับแต่ค่อนข้างห่างกันนะครับพี่น้อง มีความสูงของต้นประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เมตรนะพี่น้องลำต้นมีความเหนียวนะครับแล้วก็อุ้มน้ำด้วยพี่น้องนะครับมีเงาหัวสีขาวแตกแขนงนะครับอยู่ใต้ดินนะครับมีรากความเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 11.8 เซนติเมตรนะครับพี่น้องมีความยาวนะครับรอบรากนะครับเฉลี่ย 0.2 เซนติเมตรนะครับพี่น้องโดยความยาวของรากนะครับสีมีความสัมพันธ์กันขนานนะครับของรากด้วยนะครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือลักษณะของต้นพุทธรักษาเนาะพี่น้องนะครับครับไปเบิ่งประโยชน์และสรรพคุณของเพิ่นนะครับพี่น้องครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับเมล็ดนะครับมีรสเมาเย็นนะครับใส่ตำพอกแก้อาการปวดศีรษะได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนดอกของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาซอยสงบจิตนะครับทำให้หัวใจสดชื่นนะครับส่วนดอกของเพิ่นนะครับพี่น้องแล้วก็ดอกของเพิ่นนะครับยังใส่เป็นยาขับพิษร้อนนะครับขับน้ำชื้นในร่างกายได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ลดความดันโลหิตได้พร้อมนะครับส่วนดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็ส่วนเงานะครับหรือหัวของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาขับเหงื่อนะครับขับปัสสาวะนะครับแล้วก็แก้อาการไข้นะครับแล้วก็อาการบวมน้ำนะครับได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็เงาของเพิ่นนะครับมีสรรพคุณแก้วัณโรคนะครับแก้อาการไอนะครับส่วนเงาของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับแล้วก็ใส่ต้มกินเป็นยาแก้อาเจียนนะครับที่คนอาเจียนเป็นเลือดนะครับแก้ได้คือกันนะครับส่วนเงาของเพิ่นนะครับ คนสำหรับคนที่ไอเป็นเลือดนะครับเรื้อรังนะครับสามารถนำเงาของเพิ่นนะครับไปทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะครับนำมาต้มกินเช้าแลงนะครับเพื่อ รักษานะครับการไอนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังซอยแก้อาเจียนนะครับ ส่วนใบของเพิ่นก็ยังกินได้คือกันนะครับ แล้วก็ซอยแก้อาการปวดฟันนะครับ โดยการใช้เหง้านะครับ แห้งผสมกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วนำมาตุ๋นนะครับ กับไก่กินนะครับ แก้อาการปวดฟันได้นะครับพี่น้อง แล้วก็เหง้าของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณนะครับ หรือมีรสเย็นฝาดขื่นนะครับ เป็นยาบำรุงปอดนะครับ ทางชนบทนะครับ สิมี จะใช้เหง้านะครับนำมาต้มกินนะครับ เพื่อเป็นยาบำรุงปอดนะครับพี่น้อง เพิ่นยังซอยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องต่างๆนะครับ ได้พร้อมนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับ นำใบของเพิ่นนะครับ มาทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ นำมาต้มกินเช้าแลงนะครับพี่น้อง เพิ่นสิซอยแก้โรคจุกท้องนะครับ จุกเสียดแน่นต่างๆ ได้พร้อมนะครับพี่น้อง หรือนะครับ ใช้เป็นแก้อาการโรคท้องร่วงนะครับ ได้พร้อมนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินนะครับ แล้วก็แก้โรคบิดได้พร้อมนะครับ โรคบิดเรื้อรังนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ หรือว่าแก้ประจำเดือนมาบ่ปกติได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ประจำเดือนมาบ่หยุดนะครับ ของท่านสตรีนะครับ สามารถนำมาต้มกินได้นะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ แล้วก็ซอยแก้อาการตกขาวนะครับ ของท่านสตรีได้พร้อมเด้อนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับนำมาทำความสะอาดแล้วก็ฝานเป็นบางๆนะครับ ตากแห้งให้แห้งนะครับ ต้มกินนะครับ เช้าแลงนะครับ หลังอาหารนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอยแก้โรคตับอักเสบนะครับ ได้พร้อมนะครับ แก้โรคตับอักเสบติดเชื้อนะครับ หรืออักเสบอย่างเฉียบพลันนะครับ แบ่งกินนะครับ วันละสองเวลานะครับ เช้าและเย็นนะครับ ติดต่อกัน 20 วันก็พอนะครับ อันนี้คือส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ รักษาตับอักเสบติดเชื้อนะครับ ต่างๆนะครับพี่น้องครับ ส่วนเหง้านะครับของเพิ่นนำมาต้มนะครับ คั้นเอาแต่น้ำนะครับ ดื่มนะครับ เป็นยาแก้คุดทะราดนะครับ แล้วก็ใช้ชะล้างความสะอาดนะครับ ในบาดแผลได้พร้อมนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ เพิ่นสิเน้นไปที่เหง้านะครับ ต้นพุทธรักษานะครับ เพราะว่าเหง้าของเพิ่นมีประโยชน์ที่สุดนะครับ ในทุกส่วนนะครับ เหง้าสิมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็ดอกสดของเพิ่นนะครับนำมาตำนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ใช้พอกแผลสดแผลเปื่อยต่างๆนะครับ ได้นะครับ หรือว่าแผลมีหนองนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับ ใช้ดอกแห้งนะครับ หรือดอกสดก็ได้นะครับ คันใช้ดอกแห้งนะครับ 10 ถึง 15 กรัมนะครับ นำมาต้มกับน้ำนะครับ กินนะครับ เพิ่นสิซอยรักษาบาดแผลต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ ใช้เป็นยาพอกนะครับ รักษาแผลอักเสบบวมนะครับ แล้วก็ซอยสมานบาดแผลนะครับ แก้ฝีหนองปวดบวมนะครับ แล้วก็ฟกช้ำดำเขียวนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะนะครับ หรือสรรพคุณประโยชน์ดีๆนะครับ ของต้นพุทธรักษานะครับพี่น้อง นำสมุนไพรดีๆนะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ เป็นสมุนไพรใกล้โตนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นไปนะครับพี่น้องครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ